สวัสดีค่ะ Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาค่ะวันนี้ พาทุกท่านนะคะ มาชมงานที่กำลังจะทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในอีกหนึ่งลำที่เรียกได้ว่าสเปคมีความพิเศษ มากๆเลยนะคะลำนี้สุดๆไปเลย ในส่วนของงานที่เป็น งานพยุงดำติดลายไฟนะคะ พยุงดำลายไฟ อันนี้ตลอดทั้งลำตลอดจนไส้รางนะคะ ก็จะเป็นงานพยุงดำลายไฟทั้งหมดเลย ไม้เกรดหายากนะคะ แล้วก็เนียนตลอดทั้งลำแบบนี้ ท่านไหนนะคะที่ติดตามร้านเรามาโดยตลอดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าความแตกต่างของลำนี้ มีความแตกต่างหรือว่าพิเศษจากเดิมเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวชุดศูนย์นะคะ ที่เป็น ชุดศูนย์โค้ง อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่า งานศูนย์โค้งนะคะ ก็มี จำนวนชุดศูนย์ที่จำกัดมากๆเลยนะคะ ในลำนี้ การใส่ปิดศูนย์หลังก็เช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานศูนย์แบบชนิดโค้งหรือว่าชนิดเหลี่ยมก็ เนียบเนียนไปแบบนี้เลยนะคะ การใส่การเข้ากระโจม การใส่รางกับกระโจมนะคะ ก็สนิท ทุกจุดตลอดทั้งลำเช่นเคย จุดที่2นะคะที่เราปรับเพิ่ม รายละเอียดขึ้นมาในส่วนของตัว ครอบไกดามคอค่ะ อันนี้เป็นงานครอบไกพิเศษที่เราทำขึ้น เพื่องาน ติดศูนย์เล็งนะคะหน้าไม้ยิงปลาติดศูนย์เล็งของทางร้านเราก็จะใช้เป็นแบบที่ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ จะเห็นได้ว่า วิ้งเลยนะคะ ไม่มีในส่วนที่เป็นจุดที่เป็นงานเชื่อม แล้วก็รูปลักษณ์ก็จะเข้ากันกับตัวไก่นะคะขาไก่ก็จะ โค้งมนเป็นเหมือนรูปไข่เลย ดูใกล้ๆนี้สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็รับกับตัวงาน เช่นเคยค่ะ ในส่วนของ ตัว เซฟนะคะ ก็ปัดมน รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ลำนี้เป็นลำ serial number ลำที่101 พยุงดำลายไฟ งานสเปค ใช้งานคองานทั่วไปนะคะ ก็ระยะชักอยู่ที่ 70 ทิ้งปลาย 45 ท่านไหนสั่งงานกับทางร้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะระบุได้นะคะว่าเราจะใช้งานในส่วนของงานสะพานหรือว่างานคลองทั่วไป ก็การเก็บงาน การเก็บเม็ด checker นะคะ เนียนๆเนียบๆแบบนี้เลย ในลำนี้เป็นปีกกัดลายสองหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาชมงานปีกใกล้ๆเลย คุณภาพ พรีเมียมเลยนะคะ ในลำนี้ก็เป็นงานปีกกัดปีกโดยช่างหยองนะคะ สวยมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังเป็น ลาย 3D ท่านไหนสนใจก็ทักสอบถามในเรื่องของปีกไปได้นะคะ อันนี้ก็ พร้อมกับประกบปีกน็อตไทเทเนียม สวยงามค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นงานในส่วนของการติดศูนย์ การเก็บงาน งานขัด ตลอดทั้งลำตลอดจนไส้รางนะคะ เราก็จะทำการขัดเก็บในทุกลำ ท่านไหนสนใจทักแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ก็จะมีทั้งสเปคใช้งานสเปคเกรดสะสม เป็นงานสั่งทำนะคะ Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาวันนี้ขอลากันไปก่อน ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ